คลิปนี้ ครับเยี่ยมบ้านเล็กน้อยนะครับตอนนี้นะครับ อุปสรรคหลายครับ ตอนนี้นะ อุปสรรคเยอะมากครับ เมื่อกี้ก็เล่นนี่มา
เลี้ยนหนีมา
นะครับโอ้โห
ไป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 
ถือควานมาเห็นถือควานมานี่ เอ๊ะ มากันเนี่ย
นั่นดอก
บักอันนี้นะครับเนาะ
เฮาซื่อๆบอกค่ะแม่
โอ้ตาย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 
ไปไปเอามาแน่นี่ไปไปเอาใจละไปอยู่นี่ บอกคุณแต่ว่าอย่าเขามา
มาถ่ายรูปกันนะครับ
ไปไปพูดไปพูด
เขาก็แม่มายุ่งเอา
คุณนำคุณไปพูดไปมันไป ไป
อันนี้เป็นป้าให้เป็นยังไง
เป็น
เป็นอาเลยนะลูกก็บางกันเลย
เป็นหน้าเขาเงี้ยไก่กัน
ครับผมถ่ายรูปน้ำกันเลยครับเชิญเลยครับ มามาครับมาถ่ายด้วยกันนะเป็นพ่อกันเลย
ไปคำคุณ
โอ้โห
ครับระวังด้วยครับ
คำคุณไปไป
เอาเอาเอา
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้แต่แต่แต่
ไปล้างบ้าน อยู่หันละอยู่หันละ
เอาแม่งั้นอยู่หลังก่อนมาลูก
แม่เราไปขอเราขอจ้ะแล้วขอไป